แดงนี่เจ้าบ้านนะน้ำเงินนี่จากวังหินศรีสะเกษนะ กลับมาชมยกที่หนึ่ง
เอ้ย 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 เอ้ยเอ้ย เตะไปลูกเตะไป เอ้ยออกเลยบวก เอ้ย เอ้ย
ของคู่มวย ชิงวันพิเศษไปที่ 19,000 บาทและสู้กันระหว่างทางด้านของนักชกฝ่ายแดงดาวฉาย ส.มนต์พิชิตน้ำเงินเพชรฉาย วันดีเกษตรนะ เอาละครับอย่างนี้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับท่านผู้ชมนะ โอ้ยเด็กรุ่นนี้เขาต่อยนะครับ แบบลงทุนเลยครับ ดาวฉายโอ้ยโดนตรงนี้นะครับ นอกจากใน ในนะครับ โอ้โห คู่นี้นะครับ สู้กันแล้วต้องนอกกับในนะครับ แข้งขวานะครับ ขวาอีก แต่ ขวาจากเมืองศรีสะเกษนะครับ โอ้ แก้ดีเลย แก้ดีเลยครับ ยกเดียวไม่มีจบนะครับอย่างนี้นะครับ หมดยกครับหมดยกพวงทอง ยกต่อไปจะเป็นยกที่3ครับเดินทางมาถึงครึ่งทางครับ ยกที่3ครับของคู่มวยชิงกันที่ 19,000 บาทนะครับ
เตะไปลูกว่าพี่ยะ
นอกจากในครับ แหล่งทั่วแผ่นนะ
เตะไปเตะไป
สมศักดิ์ศรีเลย ชิง 19,000 นะ
เตะไปลูกเตะไปเตะไป เอ้ยเอ้ย ตีลูกตีตีลูก ตีเลยเอ้ย เตะไป
โอ้ ล็อกถล่มนะครับอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ สามล้อถูกหวยเลยครับอย่างนี้นะฮะ ถึงน็อกเลยนะ